อันหนูลุกมานี่เร็ว
น้องจอย
นี่อ่ะน้องจอย
โอ้โหวันนี้มีน้องจอยมาอีก
นี่ ใช่
น้องจอยคลีรัก
อะไรนะ
มึงเล่นมุกมึงกับว่าปรึกษาหมูนะ
บ่บ่บ่
นะให้มันเล่นผู้เดียวมันโหลด
บ่บ่บ่
เอาไม้มาให้น้องจักบาทได้เก๋
เอาอีหลาไหมลูก
ไอ้หลามาเอาไม้น้ำแดงไปลงมา
เออดีค่ะ
ครับผม
เออ
อันนี้เป็น
หนูชื่ออะไรลูก
ศิลปิน
หนูชื่อเวอร์ค่ะ
โอ
เนี่ย้
ยดีเนี่ยนะ
สวัสดีค่ะ น้องจอยชมัยพรธาดาจันทร์ค่ะ มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ฮะ
โอ้ร้อยเอ็ดอีกแล้ว
โอ้ ไอ้ร้อยเอ็ดนี่คือสมัยพ่อนี่เสียงดีนี่ตาเขา
เอาอีกแล้ว
ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นี่
เอาปีที่แล้วมีแต่พี่น้องศรีสะเกษอุ๋งอิงพามา
เออ
ปีที่แล้วมาสมัครหลังหันมีแต่ อุ๋งอิงมาแต่
ซีเกต
เอา
ศรีสะเกษ
ท่านผู้อาวุโสเสด็จแล้ว
โอ้ เย้
เมื่อไหร่มาแต่งตัวไม่จะมาล่ำก่อนเช่น
โอ้ยมาแล้ว
ที่พ่อเขาว่าสังวาสลอยดาวเหนือ
อันนี้มันเป็นสังวานหน่อยดาว
อัน
ว่ามันดาวเหนีย
เนี้ย
นี้ว่าเป็นสังวาสเลย
แม่ยังไงนะ
สังเวชลอยดาว
อย่าว่าพออย่าว่าพอ เอาอาจารย์เน่าอาจารย์เน่าครับ
การเรา
เดี๋ยวลองมาวิเคราะห์ว่า
ฟัง พูดเป็น
ลูกสาวมาสมัครใหม่มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดเดี๋ยวภาษาสาวว่ามาละสองเหรอเนี่ย
ในกระเป๋าอย่าง
ปีที่แล้วศรีสะเกษอุ๋งอิงนำทีม
เออ
เออ
มาได้ใส่นั่น
มาจากร้อยเอ็ดที่หลังมาจากบ้านไหนกันลูก
มาจากบ้านอีเมงตำบลหนองบัวค่ะอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้ยอยู่โซนนั้นเบิดสามารถเสรภูมิ
ฮะ อยู่
บอกว่ามวน
พ้น
เมื่อนั้น
บอกอีจะไหนบ้านนั่งเฮ็ดตัว
ตำบลอีเมง
อีจะไหนอีเขาบอกให้เอาหูตรงนั่ง
มันบ่แม่นมัน
อ๋ออ่างซะละอีมึงเสียเอิ้นได้ไหนนะเอิ้นเอื้อย
เว้าให้สุภาพเว้าให้สุภาพกว่านั้น
ไอ้ว่าจะไหน
เออ
ตำบลคุณเมง ได้ไหมหนู
เอออีเมงอีเมง
เอาคนกับคนเอา
อีเมง
เออ
บ้านบ้านอยู่ใกล้ๆกับอ้ายนั่นล่ะ
โอ้ยไอ้จะไหนเรื่องนี้
ไอ้
โอ้ย
บ้านไหนยี่ใสบ้านไหนยี่ใส
มึงคือกล้าว่าวะ
เขา
ฮะ
ฮะ
บ้านไหนยี่ใส
อะไรอยู่พนมไพร
อ๋อเมียอยู่หันคนหนึ่ง
มันใส่คำเก่าอยู่
เมียมันอยู่หันคนหนึ่ง
เมื่อนั้นไปน้องไปหาน้องหักแพง
เพื่ออาสามา
ไปหาน้องหักแพงมันก็ว่าอยู่พนมไพรถืออยู่
ครับเอาเมียพนมไพร
ขันมันใหญ่ออกมาทางมหาชนะชัยห้องยุ่งแท้มันวะ
โอ้อยู่นี่แสดงว่าผู้อยู่พนมไพรแม่นอีหลีติ
แม่นป่ะ
โอ้
เอาละเอาละเขาบอกคือเมื่อกี้เขียดนี่ล่ะ
อีอยู่หนองคายเป็นไผ่สัน
อีแขก
เอาเหรออียูชุ่มแพ้เด้
อี
อีลูกแม่อีนั่นลูกแม่ออกกะลีนั่นน่ะ
เอาอะไร หัว
ว่าอีแขก
ประยุทธ์ครับ
อีแขกอีแขกเสีย
เสีย
ข้อดีบ่ตก
ให้เราเข้าตื่นเต้นก่อน
ยังติดเต้นอยู่ไหม
ผู้ใดร้องแล้วว่างัน
ว่าท่านได้ร้องว่าเสียอาจารย์เนาเว่าสู่ฟัง
อันนี้เลยหน้าตาดีๆเลย
ยัง นี่แหละยังไม่ได้ร้องสาวน้อยจากตำบลขุนเมง
ร้อง บ้าน
มาใหม่มาใหม่มาใหม่
เอา FC เราจากเกาหลีมาอีกแล้ว
วัดน้อง ยุคไกลกันบ่ครับน้องแพง
มันคือสาวหน่อย
จากญี่ปุ่นจากญี่ปุ่น
บ่ไกลกันเคยเห็นหน้ากันบ่
จำได้จำได้
เออ น้องจอยอยู่อัสสามารถ หักแพงอยู่เส
ครับ
อันฝรั่งอยู่ไสสนะ
คนทอง คนทอง
อยู่พ้นท้อง
อันนี้อยู่พนมไพร
อยู่ในโซ่เดียวกันดิ
นะ
พนมไพร
อ่ะมาฟังจากพี่น้องจากอาสามารถตัดสินสอนกันเด้อพี่น้องเด้อศิลปินของบอสโจที่จะรับมา ขึ้นอยู่กับคนชมฟ้าขึ้นอยู่กับพี่น้องทุกท่าน
รอบก่อนเดียวกัน
ครับ
ถ้าวันนี้น้องจอยทำร้านแตกมีโอกาสหลุด
เออ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเขาซอยเด้อ
หัวหน้ามาผู้ใดมีประสิทธิภาพให้อยู่
มา แน่
ตลกผู้ใดเล่นดีให้อยู่
แน่
ไปกับประชุมกับที่แม่ตลกแล้ว
ว่าจังไหน
มา
หัวหน้าผู้ใดจมหรูไล่ออกอย่างเดียว
ว่า
แล้วมึงจะไปเก็บเงินน้ำไผ่บัดเนี่ย
เพื่อนเบ้าได้ตัวมีวงสองรองรับอยู่ไหม
ที่มันจะได้อยู่ที่วงสองกันนะ
เมื่อคืนมาอยู่วงสองผู้ใดเห็นผู้ใดเห็น
เที่ยหน่อย เที่ยหน่อยเด้อมันเกี่ยวกับพระเอกโตนะ
ไอ้เราใจมันก็ได้
ว่าพวกเป่ากันนี่ล่ะ
เออเอาอาจารย์เน่าฟังที่เราลองเพลงอย่างลงมาเนี่ยเอา
ไอ้ว่า
ห้อยกอดผู้หยอดรวยค่ะ
อ่ะ ขอฟังเต็มๆไปน้องนะครับขอ1 ล้านวิวนะครับเข้ารอบไม่เข้ารอบเดี๋ยวอาจารย์เน่าจะเล่าสู่ฟังอีกนิดนึง
ไอ้หลายมันได้ลานวิวเลยแม่เป่าหัวให้
แล้วมาแต่งตัวแม่
แต่งตัว
หัวบอกบุญจิน
แต่งตัวเป็นตะเป่าหัวครั้งนี้
อาดนตรีมา
มาอาจารย์เต๋า19
แต่ตอน19
19
ห้อยกอดผู้หยอดรวย
วัน
ห้อยกอดผู้หยอดด้วย
อาจารย์เต๋า19ฮะ
โอ้ยหูหนวกก็หน่อยน้อยจันเตานี่หรอ
บอกว่าเคยยอมมันหลายงวดนะ
อันนี้อีลาโซฟาอันนี้เป็น
โซเฟีย
เนี่ย
บอกยังขึ้นกัน
อันนี้มัน12สินะกันซัวฮอดมัน18 19พอเอ้ยเจ้าที่เลย
โซเฟียมาเดินหน้ากูเลื่อนโซฟาแม่มันหล่น
สุขอนาคตเขาจะไปเป็นมิตร
อันนี้ลูกฝรั่ง
เขาจะไปเป็นมิตรแกรน นี่อนาคตเขาจะเป็นมิตรแกรนวันนี้
ว่าแล้ว
พ่อโจจะส่งเข้าประกวดนะ
เอา
เอามิสโก้มาเลย
เอามาห้อยก่อนห้อยก่อนนะ
เด็กคนนี้มีอนาคตไกลๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องจอยชมัยพรค่ะ ลมพัดพัดตองและตะครองผู้นานผู้รี กลับมาวี วี น้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหล ลงแก้มยุยย้อยวอนปู่นาคกำดนช่วยให้อายอวยหัวใจ คืนมา เสียงตะวันใจยังหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนเคยสัญญา ที่จะสัญญาเมื่อปีกลายนัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา รำเพอหาเหมือนว่าจะ สั่งหา มองดูฟ้าภูเขาน้อยใหญ่น้องมานั่งให้คอยพ่อกะหนึ่งกันครึ่งหนึ่งไม่ป่าพนาวันไอ้บ่หันไว้ใจขึ้นโกงลองหินคอยก็น้อยก่อนแม่ยังหาส่งไอ้แนมได้กะบ่เทคืน กระเซ็นไหลเต็มตายา ทั้งน้ำตาไหลอาบดินลง คิดโหดแท้หอยกอดเคยบรรจงหอบแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อวอดู ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวทุกใจเด้ความหักมาลงสาวย้อนผู้บ่าวแค่พอได้ใจ ดำไอ้บ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปี ไอ้เอ้ยทางว่ามีสีลีสายลมยังมีน้องนี้ยังเฝ้ารอ ขอจากคอยเดินห่วงเดินหาว่าจะบ่ได้ผ่านแก่แฟนหูหรือเคยลูกสาวเดินทางกันคงหัวใจหลายได้คนหักรักที่ต้องยังมาอ้อยอ้อยมาละมาอ้อยอ้อยใจอ้อยละแม่เสียงดีห้องนกต้องหัวใจ ไหลน้องรองเสียงสมรักตามดงตามป่าตามดอนตามภูเขาเราหาเก็บมาได้ขึ้นมาได้ทอนมากอดหอมแก้มมานอนมากอดหอมแก้มมานอนให้นอนกอดอายเคยดอก สายลมสวนผู้ดังกาสายลมสวนผู้ดังกาจำผู้ขามาในเงาดังเสียงเอิญดังนั่งลงยืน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 ได้ยินเอินเบ่โดนน้องมารอพี่ชายคนเก่าทักสองเอาอย่าให้เบี้ยบังให้ขึ้นมาทางที่เหมือนเดิม เสียเหมือน เดิม
จะเล่าให้ฟัง
น้องจอยสาวน้อยจากตำบล สาวน้อยจากตำบลอีเม้ง
อาจารย์เน่ามีความคิดเห็นว่ายังไงครับอาจารย์เน่าโอ้ชี้ชัดชัด
อาจารย์เน่าปรากฏว่า
เออ
สเปคเหลือเกิน
พ่อพูดให้มัน้ได้ใจความหน่อย
โอ ย
ฮะ
คำว่าสเปค
ยังไม่ละเอียด ยังไม่ให้รายละเอียด
อาจารย์เน่าเนี่ยเขาจะต้องขึ้นมาแบบนี้
ฮะ
จะเล่าให้ฟัง เอามา
อะไรมันตายไปแล้ว
เอาไปอย่างไรฟัง
เอาวิจารณ์
เอาวิจารรายละเอียดเอารายละเอียด
ที่อันนี้คือ
อาจารย์เน่าขอให้รายละเอียดว่า
โอ้
ว่า
ย่อยพอ
เด็กคนนี้
ก็เป็นเด็ก
หน้าตาใช้ได้
เอาไปเบิ่งอย่างหน้าตาเลย
เสียงแม่เสียงไม่เอา
จังหวะในการร้อง ที่จะไปเกี่ยวกับหน้าตา
ก็ส่วนประกอบของมันไง กูจะไม่เถียงหรอก เดี๋ยวอาจารย์เน่าเพิ่มกูสูตรเนี่ย ถ้าพ่อโจไม่รับพ่อจะรับเอง
ว่า ไอ้
ว่า
นี่คัน
รับเองเลยถ้าพ่อพูด
แต่ว่าคั นนี่
ไม่เก่งควาย
ป่าพา
ฟ้าผ่าหัวเลย
เอาอีหลีได้พี่น้องคันพ่อแหลมเว้าละแม่นละเด้เนาะแล
อ่ะ เธอหน้า อันนี้หูเทวดา
้วไม่ทราบว่าเป็นยังไง สอบถามสาวน้อยคนนี้แล้วเป็นลูกกำพร้า
ว่า
พออยู่เทิงฟ้าก็เลยอีหลาว่อนพออยู่เทิงฟ้าเด้อโดนจิตโดนใจพี่น้องทั่วโลก
ที่หลังผมไม่พอที่ลูก
ไป อีปอบอันนี้ลูก
โอ้ย
กู
เฮ้ย ไม่ได้นุ่ยฝนมีแล้ว
กล้องกำลังไล่สดได้ผ่าน
เป็นลูกกับมีด
แล้ว
เออ
แล้วที่
หลาเอารถออกมาแล้วไปพอแล้วอยู่น้ำเขาอีกก็จะปีดอกลา
ที่หาแดกแม่มึง
จริงๆนะครับเพราะนั้นฝากพี่น้อง
จริงจริง
ซอยโดนใจ
จริงจริง
ขอให้ร้านแตก
ดีดีดี
ถ้าร้านแตก มีโอกาส
ดีใช้ได้
ปีสิเข้ามาแมนเสียงใช้ได้ในการนอกกับประมาณนี้หน่อยเนาะ
ครับใช้ได้ อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่
ขอให้หนูโชคดีน้องจอยนะครับจากเด็กจังหวัดอำเภออาจสามารถและคนที่ทำไลฟ์ร้านแตกคนแรกที่เข้าสู่วงการใส่ล่ะ
นี่
ใส่ล่ะ
ใส่
ใส่ละ
เ
ไม่ยืนเที่ยงกันมึงดูสู
ว่าหนึ่งมันคือยืนอยู่ทั้งนี้แสดงกูอุตสาห์ส่งให้ยังดีแสดง อ่ะขอให้หนูโชคดีนะลูกเนาะ ขอบคุณค่ะ
อาจจะขอ
นี่คนที่ทำร้านแตกคนแรกคือคนนี้ไปยังเยะมาที่นี่
ไม่ แต่ออกไม่
ถูกว่าไม่เดี๋ยวไปจะนะ อาจารย์แม่ไปละ
อ่ะพ่อโจท่านได้ฟังไปฟังลูกสาวก็พาอีกไปนี่
พ่อโจ
นี่พ่อโจมาแล้ว
อันเดียวก่อนนะ
นี่
เมื่อคืนน่ะก็พอไปงานที่ลาไปจะมาเสียงเสียง
พ่อ
ลาเป็นสาวแล้ว
มาก่อนลาเลยมั้ย
เป็นสาวนะพ่อให้มา
นี่ลูกกำพร้า
ว่าต่ออัดใหม่ๆคือพ่อหัดไปใส่เพลงใหม่ผิดสูงสายใหญ่
ครับผม
ไอเพลงสาวซ้ำใหญ่ใจแตก
โอ้
สาวเถ่าพ่อผู้เบาหน่อยว่าได้ วันที่12 กุมภาพันธ์นะครับเด้อ แมนครับปล่อยเพลงใหม่สันพิเศษสุดสำหรับสาวเถ่าเห็นผู้เบาไว้ละอ่อนว่าได้ โอ้ยคนหรือทานอะไร
ได้ฮะ
รับเด้อ รับเด้อเนี่ย
สเปคเลยสัน อ่ะมาลองให้พ่อโจฟังอีกรอบหนึ่งลูกมาพ่อโจมาพอดี
ไม่ใช่เสียสีคือพอ
พ่อโจ
โอ้ยจะมาเบาหลายมันคือ
ปีที่แล้วศรีสะเกษ ปีนี้มาเป็นสาวน้อยจากร้อยเอ็ด
บ่
บ่แมนสิพี่น้องไทยร้อยเอ็ดแล้วบัดที่นี่ เอาลองฟังลองฟังมืออาจารย์ขออีกรอบหนึ่งให้พ่อโจฟังดู
ขอบคุณมาหันเพิ่นเอาเงินไปให้502 ใบมาฝากไปให้น้องลำเพื่อนลำแพนเพิ่นว่าเอี้ยได้แล้ว FC เอี้ยนั่นละเพิ่นไปหาว่าฝากให้น้องลำเพื่อนลำแพน
ใส่ค่าตัวลำ
ฝากให้น้องฝากให้น้อง
ใส่ค่าตัวลำเมื่อคืนน่ะพ่อโจ
เอาไปอยู่บ่มันขึ้น
เอาไปตัวบ่ละเสียงหลาไปจังไงนี่
ฮะ
เสียงหลาจุดนั้น
เอาไปแล้วน้องก็ไปในคนเนี่ยล้านพื้น
โอ้ยเมื่อคืนโอ้ยพ่อโจพ่อไปติ
ร้านอาหารอีสานลำเพื่อน
แล้วใครเป็นผู้จัดการวงเราเมื่อคืนนี้
นี่จ้ะพ่อโจบ่ไป
ฝาก
ไอ้ลาไปงานผู้เดียวพี่กี่ไปนั่นไหน
ฝาก
เดี๋ยวนี้พี่น้อง
ไม่ว่าแมนพี่น้องคือลูกสาวเก่งแล้วแมนว่า
ต้องฝึกฝนไปแล้วลูกพอมีเวียกหลายทาง
เอาวงมีสองวงสามวง
พอมีเวียกหลายมอง เจ้าของก็ต้องปรับตัวเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น
แต่สิให้พอน้ำอุ่มน้ำสู้เห็นจังไหนวันนี้
เอาแต่ว่าสิว่าอัน พ่อลูกคู่บุญสมบัติ
บอกพ่อเวียกหลาย พ่อเวียกหลายอยู่
อย่าเว่าดูเดี๋ยวทั่วสิลงอีพอเอาอีก
อันนี้เอี้ยงก็ลูกมาจากไสก่อน
ค่ะชื่อน้องจอยค่ะมาจากอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้น้องจอยอาจสามารถมาหัน ได้ฟังแล้วใกล้จะจบพอดีได้ยังขึ้นมาพอดีเอาเพลงไหมลูกเอาเพลงไหม หันได้ฟังหน่อยๆแล้ว
ขอยืนเคียงค่ะ
ขอยืนเคียงข้างอายุเท่าไรล่ะลูก
อายุ 23 ปี
23 ปี เรียนอยู่บ่ล่ะ
บ่ได้เรียนค่ะ
23 4เขา
แม่
23 ปีน้องจอยอาจสามารถเนาะ มายุ่งเทพบ่ลูก
แม่นค่ะ
มีใครเป็นต้นฉบับมีใครเป็นไอดอล
มีอุ๋งอิงกับน้องฮักเพลง
อ๋อฮะ
มีอุ๋งอิงกับน้องฮักเพลง
เป็นไงบ้าง
อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล
ดีใจเอ้ยดีใจจัง ในผัวฝรั่งดีใจดีใจ
เอาอาจารย์เพ่งขอยืนเคียงข้าง เห็นพ่อโจยังเทียวะ
ค่ะหนูไปเบิ่งกับเอื้อยอยู่
โอ้ยังไม่จับดักลงท่านนี่ติดตามพ่อโจอยู่ประจำพละเห็นตั้งแต่พ่อโจมาสมัครกับแม่อยู่หลังห้านพะนะ FC สาวน้อยค่ะหนูมึงพ่อโจมาตลอดติดตามสาวน้อยมาตั้งแต่พ่อโจมาสมัครกับแม่อยู่หลังห้านพะนะ
ก็หมายไปวางใด
เอาอาจารย์ฟังมึง
คือหาขี้ยากแต่เด่น คือบอกเขี้ยนักขี้นักดนตรี
นี่อย่างขี้นักดนตรี
กล้วยนักดนตรี อ่ะ น้องจอยจากอำนาจเจริญ
และน้องขอยืนเคียงข้าง ฝากความหักความหวังไว้กับอาย บ่ไหวหวัน เป็นหุ้นส่วนความฝัน สู่ซอยกันไปทุกก้าว สุขหรือ เศร้าเป็นหมู่ใจ เติมพลังให้อายไผเว้าใส่บ่เคยสน รวยหรือจนบ่สำคัญเฮาฮักกัน ก็พอแล้ว
เปลี่ยนไมค์ให้น้อง
ฟอนน้ำกันเด้อค่ะ ได้รับบ่อายน้องหัวใจส่งไปทุกวันเติมแรงสู้งานช่วยนั้นเดินลุยต่อไป ว่างงานรอนะสบตาเวลาเหงาใจ เนิ่นนานเท่าใดจำได้ไหมที่เฮาพบกัน ก็ยังยืนยันบ่แปรผันแม้ผ่านวัน บอกให้มีคนอื่นมาแทนใจได้เลยสักวันอายากังวลแม้คำพูดอาจคอยรุกรานอยู่ใจไว้ใจกันผู้ทำฝันเพื่อวันสองเรา สุขหรือเศร้าเฮาสิมีเฮาเคียงข้างกันอยู่สุขหรือเศร้าเฮาสิมีเฮาเคียงข้างกันอยู่ก้าวไปสู่จุดหมายข้างหน้าที่ให้ผ่ายฝ่าผ่านอายุทางนั้นขึ้นหอดกันบ้างในบ่นอเหตุงานไม่บ่น้องยังรอขอเป็นแรงใจพี่ยังไงซอยบอกรถเด้อน้องสิเฝ้าไปหยิบผ้าเย็นให้สองมืออายจอมใจแน่ ฝ่าฟันปัญหาตลอดเวลาในทุกเส้นทางถนนลาดยางหรือเป็นทางขึ้นเขาเข้าป่าขอยืนเคียงข้างส่งเสบียงกำลังใจมายืนคอยสบตาเป็นคนแรกยามอายโรยแรง ขอเป็นแป้งเย็นๆหอมๆถ้ายอมใจหมดขอเป็นแป้งเย็นๆหอมๆถ้ายอมใจหมดขอเป็นคนที่กลับทุกใจยามอายมันมองเป็นคือน้องใจของเหลือแสนเป็นคือไฟละชุ่มใจยามจ้องยามขัดข้องให้มองเป็นคืองูหาทางซอยอยู่บางแห่งไอได้สู่ทางคอยเติมพลังให้ทางโทรจิตส่งไปสะกิดให้ไอมีแรงใจ อยู่ใส่กะยาให้หัวน้องหากายทุกเส้นทางใจขอเคียงกายอายเด้อ ผาเชิญเอียงบ่ยานผาเชิญเอียงบ่ยานถ้าเฮามีการรักกันตลอดไปกอดใจท่านกอดไปนอนอุ่นข้างอายกอดในบาทางเอาฮักสองเฮาบ่ให้มีคนแย่งฮักสองเฮาบ่ต้องยานคนแย่ง เฮ็ดใจ แดงแดง ไว้เด้อ
ซิตี้
โอ้
เสียงแหมเสียงมาหลาย
เสียงหลาย
เสียงหลาย
เออ
เสียงแดงเลย
อ่ะเป็นไงเมื่อกี้อาจารย์เน่าว่าไปแล้ว
เราต้องอยู่ที่
นะอาจารย์นกดี โอ้ยกดดันวัดเริ่ม
หมายถึงว่าเป็นคน อาจสามารถนะลูกเนาะอายุ
เป็นคนอาจสามารถ
20อะไรก่อน
23 ปีค่ะ
23 ปีติดตามพ่อโจวะ
ติดตามค่ะ
ตั้งแต่มาสมัครกับแม่ละหันวะ อีกวะ โอ้ตอนนี้อยู่กับใครลูก
ตอนนี้อยู่กับพี่สาวค่ะแล้วก็ครอบครัว
อยู่กับพี่สาวคือว่า
ลูกพ่อเสีย
อ๋อ
พ่อเสียแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ถามคร่าวๆบอกว่าวันนี้ถ้าพ่อโจรับก็คือไปได้เลยเพราะว่ากระเป๋าติดตัวแล้วไม่มีอะไรจะนั่นแล้วว่าไง เพราะว่างานนี้แต่ว่าผมก็บอกแล้วว่าขึ้นอยู่กับพี่น้องว่าขอให้ล้านวิวแตกนะหนู อยู่กับวาสนาบอกคนบนฟ้า เนาะและเอาเวทีแห่งนี้แต่สุ่มเสียงบ่ธรรมดานะครับเสียงสาดดีมาก
เราเขามาเขาก็สิว่าได้พอโจอีกสบอ
ได้ยัง อีหน่อย
จอดก็ได้ก็ได้ไหม
อีหน่อยมัน ลีแล้วเว้ย
ผู้จอบสีดาก็ได้
ไม่เป็นไร
ฟังฝ่าฟังไฟอย่างเดียว
เราจะทำวงสองอยู่แล้วนะครับศิลปินมากมาย
มาแล้วจะมาเพื่อแข่งกับผู้หญิงมาเพื่อจะตั้งแต่สิไปได้ไหมเนี่ย
พี่น้องอยู่นี่พี่น้องอยู่นี่
อธิบายฟังแต่แรกเลยแม่ยังว่าเขาจะกูด่าก็ได้อย่างเดียวเลย
อีหยังกับอุ้งอิงนี่ล่ะ
นั่นแล้วเห็นบ่
พ่อนี่แล้วยังกับอุ้งอิงนี่ล่ะ
นั่นแล้ว เฮ้ยดังเลยอุ้งอิงมาดิเห็นบ่
แล้วพอท่านได้บอกไปป่ะนี่
ฉันว่าเว่าถึงว่าดังนี่ลูกเว่าถึงแสดงว่าดังไหมบ่
ปกติดังกับดังเขามีอยู่แล้วเนี่ยจ้ะ
เอาฮะ
คนละดัง
มันหลายแง่หลายมุม
ดังแบบนั้นมันดังขี้เดียดขี้มูกตัวลูกเลย ดังมันมีขี้มูกดังแบบนั้นนะ น้องซื้อยังก่อนนะน้องยังก่อน
น้องจอยค่ะ
อ๋อน้องจอยน้องจอย ถือว่า ต้นทุนมี
ต้นทุนมี
พรสวรรค์มาหลายพอสมควรอยู่ต้นทุนของเสียงแก้วเสียงหนาเสียงอ้วนดีเสียงมีพลังมี power เสียงสาดดีลองหมอลำแต่ว่าต้องปรับแล้วก็ทำความเข้าใจครับเสียงสาดเสียงของหมอลำการเข้าถึงหมอลำ แต่ว่าสามารถปรับได้ต้นทุนมีเบื้องต้นเพราะว่าพ่อกับแม่เป็นหมอลำไหม
แม่ลองสารพัด
อ๋อ แม่ลองสารพัด
แม่เข้าวัดเข้าวา
นี่พ่อนี่ลองเทศแหล่ประจำเอาเทศแหล่ลูกหลานฟัง
สารพัดสารพัดสารพัด
มัดนี้ จะได้กล่าวเป็นเรื่องราวเรื่องสินหา จะขอพรรณนาสินทั้งหา จำให้ดีสินทั้งหาจำให้ดีปานาห้ามฆ่าสัตว์ฆ่าไปวัดไม่เป็นไร ฆ่าเป็ดและฆ่าไก่ไม่เป็นไรและถ้าฆ่าไก่วัด
ข้อที่10เนี่ยพอ ข้อที่สอง
นี่ล่ะ
ข้อที่สอง
อภินาห้ามลักทรัพย์พาลูกจับต้องติดคุก พ่อแม่กะที่อกลูกเมียกะที่อกนอนยุคุกเม็ดแต่ขี้นอนยุคุกเม็ดแต่ขี้
จะไปเห็น
หัวหน้ากับพ่อเสียงเหมือนกันไหม
บุ้ย
หูเหมือนกันไหม พ่อพูดแล้ว พ่อพูดแล้วพ่อฟันธงเลย
ไม่เอาฟันธง
นี้ ไม่เอาก็พ่อจะเอาเอง
เครียดเลยนะคันว่าจะหาโจ๊กก็รับที่รับเองมันไปอะไรนะบัดนี้ เจ้าหูจักนิสัยพอเจ้าตัวกันให้เกียรติซ้ำกันกับลูกสาวเจ้านั่นน่ะ
เจ้าเครียดอยู่ว่าแล้ว
เพราะ
โอ้เครียดว่าไม่ได้ไปเรียนบังไฟเลยนี่มานี่เลย สันเลียนยี่สานนี่หน้าตาเสือเบิกบานอยู่ว่ามันนี่มองไปจอดได้ไปแก้ได้นะ
แม่นว่าเป็นหยังอยู่นี่ก็ว่าเป็นหยังเพราะอยู่ท้ายรถนั่นเล่นอยู่ซุมือ เหลาอยู่หันละจักว่าเหลาอีหยัง
ถือว่าใช้ได้
จ้า
ถือว่าใช้ได้ ศิลปินเพราะว่าวงสาวน้อยลำเพลินสองเขาเปิดรับสมัครมันต้องใช้สมาชิกหลายร้อยคนเหมือนกัน
ใช่ เยอะ ครับ
นี่ก็ถือว่านะครับอาจจะเป็นหนึ่งอยู่ในจำนวนหลายร้อยคนกับวงใหม่
ประมาณสัก200ชีวิตที่แรกว่าเสียน้อยๆพี่น้องครับฝากไว้ในเด้อที่แรกว่าเสียน้อยๆเขาเสียวหางเครื่องจัก30โซกันเนาะเสียวหางเครื่องจัก30เวทีจักเก้าห้องบัดมานั่งเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วพี่น้องเอางานเจ้าภาพคือส่งมาจังสี่วันนี้จากมี11ห้องเสียวเป็น10บัดที่นี่เว้ยกับท่านให้กับ11ทอกันลงไปว่า
ครับ โอ้ครับ ซ้ำกันเบิร์ดซ้ำกันเบิร์ดแสงสีเสียง
สรุปแล้วก็คือเวทีเท่ากันนะครับ
แสงสีเสียงนะครับ
แดนเซอร์ไม่ต่ำกว่า60บัดที่นี่เอาไปมามัน400คือเก่าติบัดนี้
ครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานผู้เพิ่นว่าจ้าง
เพิ่นจองสมราคา
นะครับว่าจ้างแล้วก็ นะครับตอนนี้60 40 งานแล้ว
40-70 งานแล้ว
นะครับเอาคือวงวงเวงเวง
อ่ะ ฝากไว้นะครับพี่น้องปรบมือน้องจอยทีหนึ่งพี่น้องครับแล้วฝากไว้ด้วยนะครับขอให้ติดมาแรงด้วย
ฝากน้องจอยฝากน้องจอย
เอาให้พี่น้องคอมเมนต์หลายๆใต้คลิปที่เป็นแบบไหน
แมน เนี่ยคนที่เห็นไว้ก่อนมานี่อีหลามัน
นะครับ
เอ๊ะเนี่ยคนที่ทำไว้เป็นไอดอลคนที่ทำร้านแต่ขอให้หนูโชคดีนะครับน้องจอยขอให้หนูโชคดีจ้านะ
ครับ
มา
มากับหน้าเป็นว่าหน้าเห็นเพื่อนห้องไปหน้าเพื่อนให้อยู่ข้างเวที
ดีใจเราจะได้ขึ้นเวทีพะนะวะ
นี่แหละชีวิตคนเฮา
ครับบางครั้ง
นะครับถ้าเรารับเข้ามาแล้ววันหน้าเขามีอนาคตที่ดีถือว่าเฮาก็ได้
เราได้บุญไปนั่งครับได้บุญได้บารมี
เนาะได้บุญได้บารมีส่งเสริมลูกหลานเปิดโอกาสให้คือกันทุกๆคนละ
ใช่ โอเคขอดูโชคดีลูกไป จ้ะ
นะครับ
อุ้ย
มาที่นี่
ผู้ใดน่ะ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ